ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่า
ผม ครับร้อยตำรวจเอกไชยสิทธิ์ สิทธิสอนนะครับตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรมหาชนะชัยนะครับก็รับอาชีพรับราชการตำรวจหลักนะครับก็ได้ หัน มาประกอบอาชีพเสริมนะครับสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็คือทำนาทำโคกหนองนา นะครับซึ่งโคกหนองนาของเราตรงนี้แปลงนี้ก็15ไร่ นะครับมีมะพร้าวน้ำหอม100ต้นนะครับมีอ้อยสุพรรณบุรี50แล้วก็ปลูก พวกผลไม้ยืนต้น พืชสมุนไพรต่างๆนะครับซึ่งของเราจะมีทั้ง ระบบปศุสัตว์แล้วก็ระบบไร่นาสวนผสมไปด้วยนะครับซึ่งของผมก็มีนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับเป็ดไข่นะครับซึ่งสร้างรายได้ ทุกวันแล้วก็จะมีควายนะครับทั้งหมด9ตัวนะครับซึ่ง ที่เลี้ยงควายเนี่ยคือเรา ต้องการแค่ มูลของเขามาเป็นปุ๋ยนะครับลดต้นทุนนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับนาที่เห็นเนี่ยเป็น ไร่นา อินทรีย์นะครับซึ่งเราทำเป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับก็พยายาม ที่หันมาทำ เกษตรก็คืออยากจะ ปลุกจิตสำนึกปลุก พี่น้องนะครับซึ่งเขามีอาชีพทำนาอยู่แล้วแต่เรา รับราชการนะครับแต่หันมาทำ เพื่อให้รู้ว่าการที่เราทำแล้ว ให้มันมีประโยชน์ทำแล้วยังไงลดต้นทุนได้อันนี้คือสิ่งที่ผม
ท่านผู้กองนี่มี แนวทางมีวิธีการจัดการในส่วนที่ปลูกข้าวในการทำนา แล้วก็วิธีการที่เฮ็ดการเกษตรปลอดการเผามีวิธีการ แนวทางแบบใด
ครับของผมมันก็ ช่วง เตรียมดินนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็จะเก็บฟางนะครับเก็บฟางเพื่อไปใช้ในระบบปศุสัตว์เสร็จแล้วตอฟางตัวนี้นะครับท่านเห็นว่ามีน้ำอยู่ผมใช้น้ำหมัก นะครับซึ่งน้ำหมักนั้นเราทำเองคือน้ำหมักจาวปลวกนะครับผมจะเอามาเท เพื่อ ช่วยในการย่อยสลายตอฟางทั้งหมดนะครับซึ่งไม่เกิน7วันนะครับถ้าใส่น้ำหมักจาวปลวกลงไปปั๊บเนี่ยตอฟางพวกนี้ก็จะ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วผมก็จะเอา ควายนะครับ ที่มีอยู่ในคอกมาผูก ไว้ในนาเพื่อให้เขากินเศษหญ้าเศษ ข้าวเศษฟางต่างๆเสร็จแล้วเราจะได้ประโยชน์ตรงที่ มูลของเขานะครับ ให้เขาขี้ตัวหนึ่งเนี่ยผมเคยนั่งนับนะครับควายทั้งหมด9ตัวเอามาผูกไว้ในนาเนี่ยตัวหนึ่งขี้ประมาณ5ครั้งต่อ1วัน5กอง นะครับ9ตัว ก็45กองถามว่าเราจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีไหมแทบไม่ได้ใช้เพราะมันมีตัวนี้อยู่แล้วครับแล้วตอซางข้าวมันก็จะล้มลงเพราะควายเหยียบควายย่ำไปก็จะเป็นปุ๋ยไปโดยปริยายนะครับส่วนในเรื่องของการไถกลบเราก็จะใช้การทำนาแบบโบราณนะครับผมใช้ ภูมิปัญญาของคนแก่คนเก่าคนแก่นะครับคือผมจะไถฮุดเนี่ย ประมาณปลายเดือน
ไถฮุดหรือไถบุกเบิก
ไถบุกเบิกเนี่ย
ครับ
ประมาณปลายเดือน เมษา รอฝนครับฝนตก ผมถึงไถหรือประมาณทุกๆปีผมจะไถประมาณ แรกนาขวัญประมาณวันที่ วันแรกนาขวัญเนี่ยคือผมไถเพราะมีน้ำแล้วถามว่าทำไมไถแบบนั้นก็คือหนึ่ง ในความคิดของผมนะแล้วผมใช้แล้วผมทำแล้วผมได้ข้าวเยอะกว่า การทำนาแบบสมัยใหม่ที่เขาไถตั้งแต่สมัยเดือนมีนาเขาไถหมดแต่ของผมเนี่ย คือเดือนพฤษภาฝนตกลงมามีน้ำหญ้ามันมีอยู่ความชุ่มชื้นมีพอเราไถปั๊บนี่มันพลิกดินไปแล้วหญ้าก็จะไปเน่า
อ่า
กลบหญ้าไปเน่าแล้วเป็นปุ๋ย ที่นี่เราใช้ระบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับคือ1ทำปุ๋ยใช้เอง2น้ำหมักใช้เองนะครับซึ่งผมก็ใช้ระบบน้ำหมักจากปลวกนะครับส่วนปุ๋ยหมักนะครับผมมีอ้อย ซึ่งอ้อยตัวไหนที่เรา คั้นน้ำไม่ได้เราก็จะไปสับ บดแล้วก็หมักแล้วก็เอา มูลควายนะครับปุ๋ยคอกของเราไปหมักผสมกันปุ๊บแล้วเอาน้ำหมักจาวปลวกผสมเอาแกลบดำผสมลงไปนะครับเอาขี้หมู นะครับ เรามีขี้เป็ดนะครับขี้หมูส่วนหนึ่งขี้เป็ดส่วนหนึ่งคลุกเคล้าผสมแล้วก็ ใช้เครื่องผสม แล้วก็เอามาฝานนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ คือเคมีเนี่ยผมเลิกใช้มานานแล้ว นะครับแปลงเนี้ย สารเคมีไม่ต้องพูดถึง นับไปเลยครับ15 ปีย้อนหลังไม่เคยใช้นะครับลดปุ๋ยเคมีทุกปีทุกปีตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับคือทำปุ๋ยใช้เองนะครับก็อยากจะแนะนำพี่น้องนะครับว่า ถ้าอยากได้ สูตรหรืออยาก มาดูแปลงของผมมาได้ตลอดนะครับผมยินดีต้อนรับและยินดีแนะนำให้ ใช้ ลด ต้นทุนการผลิตให้ได้เยอะที่สุดนะครับหนึ่งผมใช้ระบบนี้ครับ ร่วมกันคิด แบ่งกันทำแล้วมารวมกันขายนะครับ เราไม่ต้องไปพะวงในเรื่องตลาดนะครับ อย่างข้าวเหนียวผมตอนนี้หมดแล้ว นะครับเพิ่งเกี่ยวเสร็จไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมขายหมดเกลี้ยงแล้ว นะครับ ผมขายกิโลละ30 บาทข้าวเปลือกนะครับ หมดไปแล้ว ครับตอนนี้ก็อยากจะให้พี่น้องนะครับ มาดูว่า ทำน้อยๆแต่ได้เยอะๆได้กำไรเยอะได้ผลผลิตเยอะคุณภาพ นี่คือสิ่งที่เราต้องการคุณภาพต้องมาก่อนนะครับทำเป็นระบบเศรษฐกิจ ก่อนที่จะไปสู่ระบบธุรกิจนะครับทำเพื่อกินกินเหลือแล้วขายนั่นคือสิ่งที่ผม น้อมนำเอาศาสตร์ของพ่อหลวงนะครับ มาใช้ก็คือ ใช้ระบบ หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ซึ่งผมได้อบรมตั้งแต่ปี 39 นะครับไปช่วยงานของ องค์การ มูลนิธิชัยพัฒนาที่วัดชัยมงคลที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรีนะครับปี 39 ได้ไปศึกษาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็เลยเอา ศาสตร์ของพ่อหลวงนะครับ มาทำระบบ โคกหนองนา ระบบไร่นาสวนผสม แล้วก็ทำข้าวอินทรีย์เพื่อ ให้ครอบครัวให้ประชาชนนะครับ ได้กิน อาหารให้เป็นยาอย่าไปกินยาเป็นอาหารนี่คือสิ่งที่ผมต้องการครับ ท้ายสุดนะครับ อยากจะฝากพี่น้องนะครับบ้าน สำโรง หรือพื้นที่ ใกล้เคียง ที่เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะฝากว่า ให้มาดูให้มาชมอย่างของผมเนี่ยไม่เคยเผานะครับ อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ลดการเผา ซังข้าวนะครับ ถ้านาของท่านยังมีน้ำอยู่ หลังจากเก็บฟางถ้าจะเก็บฟางให้กับสัตว์เลี้ยงของท่านก็เก็บก่อนเสร็จแล้วนะครับ มาใช้ระบบน้ำหมักของผม ไปเทนะครับ แล้วอย่าย่อยตอฟางได้แล้วเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ ไม่ต้องไปเผาแล้วครับ เพราะการเผานะครับหนึ่งตอนนี้นะครับโลกร้อนมาก ประเทศไทยเราแม้แต่อำเภอมหาชนะชัยค่า PM 2.5 สูงมากนะครับ ค่า ของ GPS ที่เขาจับนะครับอำเภอมหาชนะชัยเราขึ้นอันดับต้นๆของประเทศในเรื่องของการ โลกร้อนและก็มีการเผานะครับ ดังนั้นปีนี้ครับขอฝาก พี่น้องนะครับ เศร้าซะนะครับ หันมา ปลูกพืช เอาบักทั่วไปปลูก หรือไปไถกบ หรือสิปั้นหน้าก็ได้ครับ อย่าไปคิดอย่าไปเชื่อนะครับ ว่าปั่นนาแล้วมันเป็น หนอนกอมันไม่ใช่ครับคนละเรื่องนะครับ การปั่นนาคือได้ปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับ เราได้ปุ๋ยจากตอซังข้าวเอง ซึ่งมีประโยชน์ต่อ ข้าวนะครับ ดังนั้นควรที่จะ หยุดได้หยุด นะครับ หรือลดการเผานะครับ เพื่อมารณรงค์ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ตอซังข้าวให้เป็นปุ๋ยในนาของท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ